ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้เดี๋ยวมาดูรีวิววิธีการใช้ รีโพมิกกับโกฟาสนะครับที่ฟาร์มนะครับว่าผมใช้ยังไงมีลูกค้าหลายหลายท่านนะครับ บอกให้ผมคุณวิทยารีวิวให้ดูหน่อยว่าใช้ยังไงตัวรีโพมิกกับโกฟาสนะครับก็รีโพมิกก็คือถุงแดงเนี่ยครับก็จะเป็นผงผงนะครับ ถุงแดงเนี้ยจะบำรุงร่างกายบำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับ ให้วัวเรามี วิตามินและแร่ธาตุครบครับผม ส่วนโกฟาสนะครับโกฟาสจะช่วยบำรุงเรื่องของโครงสร้างกล้ามเนื้อนะครับ ตัวนี้จะช่วยให้วัว เรากินอาหารเก่งขึ้นนะครับ ก็มาดูเลยครับว่าแต่ละวันผมให้อาหารวัวผมยังไง ผมจะให้อาหารวัว เช้าหนึ่งครั้งเย็นหนึ่งครั้งนะครับ รอบนี้ก็คือรอบเย็นนะครับ วัวผมสิบสี่ตัวนะครับ ผมจะให้อาหารหลักๆ ผมจะให้อาหารเม็ดนะครับ อาหารเม็ดนี้คือสิบสองตัก แล้วก็อาหารผงอยู่สองตักนะครับ ก็คือทั้งหมดสิบสี่ตักก็จะเฉลี่ยกันไปครับ ตัวใหญ่ก็จะให้เยอะตัวเล็กก็จะให้น้อยนะครับ ส่วน อ่าเดี๋ยวผมตักอาหารก่อนนะครับ ตัวนี้ผมจะให้อยู่ทุก มื้อนะครับ คือสิบสองตักนะ สองตักนะครับ ตักสิบสองไม่ค่อยเต็มนะครับ แล้วก็อ่าเราก็ ก็จะมีตัวที่เป็นผงด้วยนะครับ ตัวที่เป็นผงเมื่อกี้ตักสิบสองไม่เต็ม ผมก็จะเพิ่มตัวที่เป็นผงให้อีกสักครึ่งตักนะครับ ครับ ก็ อ่าอันนี้ก็ผมจะเอาแบบผงกับแบบเม็ดนะครับ ผสมกันทำไมต้องมีแบบผง ผมก็เพื่อให้มัน เข้ากันกับพรีมิกนะครับ ส่วนพรีมิกนะครับรีโพมิกนะครับ ตัวใหญ่ผมจะให้อยู่สองช้อนสองช้อนนี้นะครับสองช้อนโต๊ะ ส่วนตัวเล็กนะครับ ผมจะให้หนึ่งช้อนโต๊ะวัวผมสิบสี่ตัว ผมจะให้เฉลี่ยทุกวันคือยี่สิบตักนะครับยี่สิบช้อนนะครับผม อ่านะครับช้อนประมาณนี้นะครับ ครับ ส่วนโกฟาสนะครับ โกฟาสคือตัวนี้โกฟาส ตัววัวตัวใหญ่ผมจะให้อยู่หนึ่งช้อนครับส่วนวัวตัวเล็กผมจะให้อยู่ครึ่งช้อนนะครับเฉลี่ยในฟาร์มผมนะครับเฉลี่ยแล้วอ่าสิบกว่าตัวนะครับผมให้อยู่สิบช้อนต่อวันนะครับ ก็คืออาจจะมีบางช้อนที่เต็มบางช้อนที่ไม่เต็มก็ก็ถัวๆกันไปครับผมง่ายๆครับ อ่ะครับผมครบแล้วครับ ก็ ผสมให้เข้ากันนะครับ อ่ะผมก็จะผสมให้เข้ากัน แต่ถ้าเป็นฟาร์มใหญ่ๆนะครับมีวัวจำนวนมาก เราก็ต้องมีเครื่องผสมนะครับส่วนของผมแบบบ้านๆครับผมฟาร์มไม่ใหญ่ครับ ก็ผสมเองได้ครับ ครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ โอเคครับ อ่าเริ่มเข้ากันแล้วนะครับ ผมก็จะตัก ใส่ถังนะครับเพื่อ ง่ายในการเอาไปเทนะครับ ครับผมก็ครับ ชุดนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์นะครับมีลูกน้อยอยู่ ด้วยหนึ่งตัวนะครับ อ่าตัวนี้แม่ลูกครับแม่ท้องแล้วครับผม ครับ ส่วนชุดนี้เป็นวัว วัวสาวครับผสมไปแล้ว อ่าสามตัวนะครับวัวสาวท้องแรก ครับตรวจท้องแล้ว เช็คท้องแล้วคือ ท้องคือตัวขาวนี้นะครับส่วนสองตัวนี้ผสมแล้วครับยังไม่เช็คท้องครับ อ่าครับก็ เบื้องต้นก็ให้กันแบบนี้นะครับก็ส่วนที่เหลือก็จะไปให้ ตัวต่อไปอีกนะครับก็เดี๋ยว ผมฝากด้วยนะครับฝากตัวพรีมิกกับโกฟาสของเรานะครับ ลูกค้าที่สนใจ สั่งซื้อพรีมิกและโกก็โกฟาสนะครับ สามารถ inbox สั่งซื้อที่เพจ Raiwittaya ได้เลยนะครับ เรามีทั้งราคาปลีกราคาส่งราคาโปรราคาชุดคู่ราคาโปรคู่ ครับมีหลากหลายสำหรับฟาร์มเล็กสำหรับฟาร์มใหญ่สำหรับร้านการเกษตรเราก็มีครับ ก็ฝากด้วยนะครับครับสวัสดีครับ